สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Beam and Bam Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Harry Potter เหมือนเดิมค่ะ โดยวันนี้เราจะมาบอก สิบ เรื่องลับ Harry Potter ที่ไม่มีในหนังสือ แต่ JK Rowling บอกมาค่ะทุกคนว่า สิบ เรื่องลับนี้เนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ ทำไมแฮร์รี่ถึงตั้งชื่อลูกชายตามชื่อของสเนป อัลบัสเซรัสพอตเตอร์ ลูกชายคนกลางของ Harry Potter ถูกตั้งชื่อตามเซเวรัสสเนป เพราะเหตุผลอะไรนั้น เจ เค ตอบว่าเพื่อเป็นการแสดงการให้อภัย และความรู้สึกสำนึกในบุญคุณแก่สเนป ที่เสียสละชีวิตตัวเองไปพร้อมกับความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่ยังมีให้กับลิลลี่แม่ของ Harry Potter อีกด้วยค่ะ ต่อมาเรื่องที่สอง ทำไมแผลเป็นของแฮร์รี่ต้องเป็นรูปสายฟ้าด้วยล่ะ เจ เค ตอบว่า ฉันก็แค่คิดว่ามันเป็นรูปทรงที่เท่ดี ฉันคิดว่าฮีโร่ของฉันคงมีแผลเป็นเป็นรูปโดนัทไม่ได้ สาม ลูน่ากับเนวิลได้ลงเอยกันหรือเปล่า คำตอบจาก เจ เค คือไม่ ถึงแม้ว่าหลายคนจะจิ้นว่าทั้งคู่ดูเหมาะสมกันมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนได้แต่งงานกับคนอื่น ถ้าถามว่าเราชอบผู้หญิงคนไหนมากที่สุดในแฮร์รี่ก็บอกไว้ว่าเป็นลูน่าเลิฟกูดค่ะ เพราะว่าลูน่าก็แบบน่ารักมาก แล้วก็แบบกล้าเป็นตัวเองสุดๆเลยค่ะ สี่ มอร์เทลจอมคร่ำครวญมีชื่อเต็มว่าอะไร เจ เค ตอบว่าเห็นมอร์เทลขี้แงแบบนี้ก็มีชื่อจริงนะ ชื่อของเธอคือ มอร์เทล อลิซาเบธ วอร์เรน ค่ะ ต่อมา ห้า ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง ระหว่างเฟร็ดกับจอร์จ ใครเป็นแฝดพี่ใครเป็นแฝดน้องกันแน่ คำตอบของ เจ เค ก็คือ เฟร็ดคือแฝดพี่นั่นไง ต่อกันด้วยข้อที่หกค่ะ เจ เค บอกว่าแฮกริดนั้นเสกคาถาผู้พิทักษ์ไม่ได้ เจ เค บอกว่าเพราะมันเป็นคาถาที่ยากสุดๆไปเลย ต่อกันด้วยข้อที่เจ็ดค่ะ ทำไมแฮร์รี่ถึงไม่ตายทั้งที่โดนบาซิลัสกัด คำตอบของ เจ เค เพราะว่าแฮร์รี่ก็เป็นหนึ่งในฮอร์ครัสไงล่ะ แล้วฮอร์ครัสมีพลังสามารถฟื้นตัวเองจากบาดแผลได้ ถ้าไม่ได้ถูกทำให้ตายคาที่ เรื่องนี้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อกันด้วยข้อที่แปดค่ะ ห้องนั่งเล่นรวมของบ้านฮัฟเฟิลพัฟหน้าตาเป็นยังไงหรอ คำตอบของ เจ เค ในภาพยนตร์นั้นเราได้เห็นฉากห้องนั่งเล่นของทุกบ้านแล้ว ขาดแค่บ้านเดียวก็คือภาพ ฮัฟเฟิลพัฟ เจ เค Rowling เลยมาเฉลยให้ว่าห้องนั่งเล่นรวมของบ้าน ฮัฟเฟิลพัฟ ต้องผ่านเข้าทางรูปภาพที่อยู่ใกล้ห้องครัว และมันอบอุ่นมาก แตกต่างจากที่อยู่ของสเนปอย่างสิ้นเชิง มีของแขวนเป็นสีเหลืองเต็มไปหมด มีเก้าอี้ตัวใหญ่และอุโมงค์เชื่อมไปที่หอพักด้วย ถ้ามีฉากในหนังก็คงจะเป็นห้องนั่งเล่นที่น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมรอติดตามชมคอนเทนต์พาไปดูห้องต่างๆในบ้าน Hufflepuff ด้วยนะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ ฝรั่งออกเสียงวอลเดอมอร์ผิดมาตลอด เพราะฝรั่งยังไม่มีตัวการันเหมือนภาษาไทย วอลเดอมอร์เลยถูกออกเสียงว่าวอลเดอมอร์แทนที่จะเป็นวอลเดอมอร์จน JK Rowling มาเฉลยใน Twitter ว่าให้อ่านแบบไม่มีเสียงตัวทีเท่านั้นแหละ ฝรั่งก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อที่แท้เขาเรียกว่าวอลเดอมอร์นี่เอง โชคดีนะเนี่ยที่คนไทยเรามีตัวการันให้ใช้นะคะ และข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ สิบ ค่ะ รู้ไหมว่าเราทุกคนเคยไปฮอกวอตส์กันมาแล้ว JK Rowling บอกว่าฮอกวอตส์นั้นเคยส่งจดหมายให้เราทุกคนแล้ว และเราก็เคยไปอยู่ที่นู่นเพื่อเรียนเวทมนต์กันมาหมดแล้วด้วย แต่พอเรียนเสร็จเราคงโดนเสกคาถาแล้วกลับมาเป็นคนปกติ ที่ลืมเรื่องราวในโลกนั้นไปหมดแล้ว แหม เจ เค นี่ก็ขี้เล่นดีนะเนี่ยทุกคนก็นะคะ จบกันไปแล้วค่ะกับ สิบ ข้อที่ JK Rowling บอกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Beam and Bam Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ